ครับผมสวีดัสสวัสดีนะครับ พบกับผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ กับผมใน Big Zucker ช่อง YouTube Big Zucker นะครับ ก็จะโพสต์ขายกลองชุดนี้เลยครับผม ให้หมดนี้เลย 8,500 บาทครับผม มีอะไรบ้าง มีอะไร20พร้อมขาครับ ไชน่า18 นิ้ว พร้อมขาเหมือนกัน แชร์อีก 16 นิ้ว พร้อมขาครับ ไฮแฮท14 พร้อมขาครับผม ทอม 10 มีตัวซับเสียงให้ด้วยนะ แล้วก็เบสดัม22 นิ้ว ไม้กลอง1คู่ครับผม floor tom cowbell ก็ให้ครับผม ตามสภาพ ก็ กระเดื่องเดียวครับผม เบสดัมนี้ผม มีที่ซับเสียงให้ด้วยนะครับผม เก้าอี้ก็ให้ครับผม กระเป๋าใส่ฉาบแฉ ให้เหมือนกันนะผม มีขายแฮทครับผม snare อย่างดีเลยครับ แค่ snare ก็โคตรคุ้มแล้ว กับราคา 8,500 แล้วแม่งได้หมดทุกอย่างเนี่ย ให้หมดเลย เสียงดีครับผม ดูยี่ห้อด้วย ให้ อยากให้ครับ ไม่ได้ตีนานแล้วครับ ห่างหายไปนานแล้ว หนังล่างเป็น CMA CMC ครับผมโทษที เดี๋ยวหายี่ห้อให้ก่อน แค่ snare ก็โคตรคุ้มครับผม เอาไปเลยให้ 8,500 เท่านั้นเองครับผม สำหรับใครที่สนใจ กลองชุดใบนี้ 8,500 นะครับ มารับได้เลยที่บ้านผมครับผม พิกัดจังหวัดสระแก้วครับผม จังหวัดสระแก้วนะครับ 8,500 อย่างคุ้มอ่ะ ใครสนใจจะรับไปดูแลต่อก็ได้นะครับ 8,500 ผมให้หมดนี้จริงๆครับผม พร้อมซ้อมครับผม โคตรคุ้มครับบอกไทยตกแล้ว <laughs> ให้ครับผม สนใจทักมาเลย Facebook บุรุษอารมณ์ดีครับผม ทักแชทมาได้ ผมก็โพสต์ขายในกลุ่มกองอยู่นะครับผม เนื่องจากทำงานแล้วไม่มีเวลาได้ตี วันอาทิตย์อย่างวันนี้ก็เรียนด้วยครับผม เลยจะปล่อย ดีกว่า ให้ฝุ่นเกาะเฉยๆเลยจะให้คนที่พร้อมสนใจจะรับมาดูแล เอาไป ฝึกซ้อม หรือเอาไปออกงาน ได้หมดครับผม มีครบขนาดนี้ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สนใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิป หรือไม่ก็ทักแชท FB บุรุษอารมณ์ดีมาได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ